กาดก้อมค่ะ นะคะ พาชมกาดก้อม กาดก้อมก็เป็นกาดที่อยู่ตรง ใกล้ๆกับ วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่อะค่ะ เป็นกาดที่ขายอาหารเยอะแยะมากเลยค่ะ แล้วบริเวณรอบๆกาดก้อมนะคะ มันก็จะมีพวกรถเข็น ขายกับข้าวค่ะ หรือขายของกินเล่นให้เด็กๆ หรือว่าพวกคนทำงานเนี่ย ยาวไปเป็นบริเวณโดยรอบไปจนถึงวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่เลยค่ะ นะคะ ให้ดู ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสำเร็จคือกับข้าวสุกอะค่ะ จะเป็นกับข้าวเมือง หรืออาหารเหนือเยอะค่ะ กาดก้อมนะคะ จริงๆแล้วกับข้าวกาดก้อมก็อร่อยค่ะ คือหลายเจ้าที่ทำอร่อยเลยแหละ แต่ว่า อย่างอิ่มเองเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเพราะอยู่ไกล แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ ไปก็เพราะว่าเราไปทำธุระแถวกาดก้อมก็เลยแวะเข้ากาดก้อมหน่อยหนึ่ง ให้ดูกับข้าวค่ะ เยอะมาก กับข้าวสุกอะค่ะ เขาเรียกกับข้าวสุกภาษาเหนือหรืออาหารสำเร็จรูปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมเยอะแยะเลย แต่ละเจ้าที่เขาขายเขาก็จะขายแต่อย่างนั้นนะคะ คือสมัยนี้นี่ สังเกตว่าแม่ค้าเขาขายอะไรเขาก็จะขายแบบ ประเภทนั้นๆอะอย่างเนี้ยของปิ้งย่างเห็นไหม ตูดไก่โครงไก่เงี้ย อย่างนี้ก็จะเป็นประเภทน้ำพริกเห็นไหมคะ มีปลาทูทอดให้แล้วก็มีน้ำพริกทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ดูมีผักสดด้วยเงี้ย ผักสดผักนึ่งเงี้ย กับข้าวกาดก้อมอร่อยค่ะ อร่อย หลายเจ้าทำอร่อยเลย ถ้าใครมาเชียงใหม่ก็แวะเข้ากาดก้อมอะค่ะ ยิ่งช่วงเย็นๆนี่คือ ร้านขายกับข้าวมันก็จะเยอะ
แต่จะบ่ได้ถ่ายถึงหน้าค่ะ จะได้บ่รบกวน จะถ่ายแค่อาหาร
อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นอยู่ข้างนอก เห็นเขามีลูกชิ้นหลายประเภทเลยต้องลอง เห็นมีปลาชีสนะคะ เลยลองสั่งปลาชีสกับ ชีสบอล ไก่ทอดอะไรก็มี อันนี้เป็นแบบแกขายอาหารกินเล่นแบบทุกอย่างเลย